สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ ทำไมป่านนี้ยังหาไม่เจออีกฮะ ผมตะคอกใส่เหล่าทหารอย่างหัวเสีย นี่ก็ผ่านมาเกือบสามสัปดาห์อยู่แล้ว ยังตามหาร่างของไอ้ไทม์ไม่เจอ มันต้องไม่เป็นไร และผมก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้มันไม่เป็นไร มันต้องยังมีชีวิตอยู่ เป็นความผิดของผม เป็นเพราะผม เป็นเพราะผมคนเดียว มันถึงต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกลางทะเล ป่านนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงผมก็ไม่รู้ ตลอดระยะเวลากว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมส่งกองกำลังจากหน่วยล่าสังหารทั้งหมดที่ผมมี รวมทั้งกองกำลังเสริมจากนายพลโลแกน ที่ผมขอให้ช่วยเหลือ ต่างก็แยกย้ายกันไปช่วยตามหา แต่ก็ไม่เจอ โถ่เอ้ย เจ้าชายอย่าทรงหวั่นวิตกไปเลยนะขอรับ คุณไทม์ก่อนจะกระโดดลงจากเรือ ได้สวมเสื้อชูชีพเอาไว้ กระหม่อมคิดว่าคลื่นคงซัดไปติดเกาะใดเกาะหนึ่งจากรัศมีรอบๆ ทางตอนใต้ของกระแสลมที่พัดผ่าน ซึ่งไม่ห่างจากเกาะของเรามากนัก จากแผนที่หมู่เกาะที่กระหม่อมได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว มีเกาะที่น่าสนใจที่คาดว่าคุณไทม์อาจจะอยู่ที่นั่น กระหม่อมจะส่งกองกำลังทหารของเราไปเพิ่มอีก สี่ร้อย นาย ในการค้นหาในวันนี้ ขอพระองค์อย่าได้ทรงกังวลไปเลยนะขอรับ ไม่ให้เรากังวล แล้วนี่มันกี่วันแล้ว เราถามนี่มันกี่วันแล้ว มันตัวคนเดียว จะอยู่กินยังไง ถ้ายังมีชีวิตรอดอะผมปล่อยหมัดใส่ผนังห้อง ได้แต่โทษตัวเอง ที่ไม่รู้จักยับยั้งอารมณ์ ปล่อยให้อารมณ์โกรธ หึง หวงเขาครอบงำ แค่เห็นมันกอดกับคนอื่น เห็นคนอื่นมาแตะต้องตัวของมัน ผมก็แทบจะคลั่ง แล้วยังไม่เห็นรูปของไอ้เตี้ยนั่น กอดเอวซ้อนรถกับมัน เห็นภาพมันสวมเสื้อให้กับไอ้เตี้ยนั่น ผมก็สติแตกในทันที ควบคุมตัวเองไว้ไม่ได้ ไม่อยากแม้แต่จะให้มันอยู่ใกล้ใครทั้งนั้น นอกจากผม แล้วยิ่งเรื่องบนเตียง ผมยิ่งชอบแนวนั้นอยู่ด้วย ผมเผลอทำร้ายร่างกายมัน โดยที่ไม่คิดอะไรเลย ผมทำมันไปได้ยังไง ผมทำมันไปได้ยังไง ในวันรับสินค้า ผมเป็นคนสั่งโจเซฟให้เฝ้าติดตามมาตลอดเวลาจนได้โอกาสจึงพามันมาที่นี่ แล้วก็เป็นผมเอง ที่เป็นคนทำร้ายมันด้วยมือของตัวเอง ตอนนี้ใจผมเจ็บปวดไปหมด ความรู้สึกที่มันล้นอยู่ภายในอกตอนนี้ ผมแทบจะกระอัก และผมก็แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองแล้ว ผมรักมัน รักมากเหลือเกิน ผมไม่เคยรู้สึกเจ็บเท่านี้มาก่อน ไม่เคยแม้แต่จะสนใจใคร หรือมีความรู้สึกกับใครแบบนี้เลยสักครั้ง นอกจากมันคนเดียว ตอนนี้ วินาทีนี้ สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุด นั่นก็คือผมอยากเจอหน้าไอ้ไทม์ อยากรู้ว่ามันยังปลอดภัยดีไหม มึงอยู่ที่ไหน กลับมาหากู กลับมาอยู่กับกู วันนั้นผมน่าจะบอกกับมัน ไปตั้งแต่ตอนที่ยังมีโอกาสได้พูด ใจผมเจ็บร้าวไปหมด แผลนอกกาย มันไม่มีความรู้สึกเลยสักนิด แต่ในใจมันทรมานมากเหลือเกิน ภาพคืนนั้น ยังจำฝังติดตาผม มาจนถึงตอนนี้ หยดน้ำตา หยาดเลือด แผลตามตัวมัน ที่ผมเป็นคนทำ มือทั้งสองข้างที่ผมตบมัน ผมต่อยกำแพงห้องไม่ยั้ง เพื่อทำโทษตัวเองแต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิด แค่นั่งรอฟังข่าวอยู่ที่นี่ ผมก็ไม่เป็นอันจะทำอะไรแล้ว ใจแทบจะขาดอยู่แล้วที่ได้ยินแต่รายงานเดิมๆจากเหล่าทหารว่ายังไม่พบตัวของมัน พระองค์ กระหม่อมขอเถอะขอรับ ได้โปรดทรงเย็นพระทัยไว้ก่อนตอนนี้จะให้เราใจเย็นยังไงอีกท่านผู้พัน กระหม่อมขอเถอะขอรับ อย่าได้ทรงทำร้ายพระองค์เอง กระหม่อมสัญญาด้วยสัจจะวาจา ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ในการตามหาคุณไทม์ อย่างสุดความสามารถ งั้นท่านจะรออะไรอยู่ ส่งกองกำลังของเราที่มีทั้งหมด ทั้งทางน้ำ และทางอากาศกระจายกำลังสำรวจให้ทั่วทุกเกาะที่อยู่แถบทางตอนใต้ตามกระแสคลื่นทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะแค่สี่เกาะนั้น แต่ค้นหาให้ครบทุกเกาะของทางตอนใต้ จะมีกี่ร้อยกี่พันเกาะก็ต้องตามหาให้เจอ ยังไง ก็ต้องตามหาให้เจอแต่ว่า จะให้ส่งกองกำลังทหารของเราทั้งหมดเลยเหรอขอรับ กระหม่อมเกรงว่า นี่คือคำสั่งของเรา จะเจ้าชายแต่แต่ผู้พันแจ็คผมตวาดเสียงดังลั่น เพราะผมไม่อาจทนรอไหวแล้ว รับทราบแล้วขอรับ กระหม่อมจะนำทีมบินสำรวจตามกระแสรับสั่ง และแบ่งทีมกับหน่วยล่าสังหารให้กระจายกองกำลังทางน้ำสำรวจให้ทั่วทุกเกาะในรัศมีร้อยเมตรทางตอนใต้ก่อนถ้ายังไม่เจอ กระหม่อมก็จะกระจายกำลังออกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบตัวคุณไทม์ ขอพระองค์ทรงวางพระทัย กระหม่อมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และกระหม่อมก็ต้องส่งทหารที่เหลือมาคุ้มกันพระองค์อยู่ที่นี่ด้วยขอพระองค์ทรงเข้าใจกระหม่อม ความปลอดภัยของพระองค์คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของการปฏิบัติหน้าที่ของกระหม่อม และหากพบตัวคุณไทม์เมื่อไหร่ จะรีบรายงานให้พระองค์ทราบโดยเร็ววันขอรับดี เราหวังว่าครั้งนี้ คงจะได้ทราบข่าวดี เราเชื่อในตัวท่านและเหล่าทหารทุกนาย ขอบใจที่ทำเพื่อเราขอพระองค์ทรงวางพระทัย มันเป็นหน้าที่ของกระหม่อมอยู่แล้ว กระหม่อมจะเรียกประชุมทุกๆหน่วยในตอนนี้ แล้วเริ่มปฏิบัติการค้นหาทันทีที่ประชุมเสร็จ กราบทูลลาขอรับหลังจากผู้พันแจ็คออกจากห้องผมได้ไม่นาน โจเซฟก็เคาะประตูห้องเข้ามาก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่โจเซฟรักษาอาการจากการโดนยิงของไอ้ไทม์ ซึ่งค่อนข้างจะหายเร็วเพราะจุดที่มันยิงนั้น สามารถผ่ากระสุนออกมาได้ง่าย และอยู่ห่างจากอวัยวะสำคัญ หลังจากที่โจเซฟอาการดีขึ้น ผมก็ส่งให้ไปสืบประวัติของไอ้ไทม์ และไอ้เตี้ยนั่น รวมถึงที่มาของสร้อยเส้นนี้ ที่ผมสวมไว้อยู่ตอนนี้ ตั้งแต่วันนั้นผมก็สวมสร้อยที่มันทิ้งไว้เพื่อช่วยชีวิตผมจากการโดนยิง ผมใส่ติดตัวไว้ตลอด และรู้สึกเหมือนกับว่า มันอยู่ข้างๆตัวผม ไม่ได้หายไปไหน ผมถึงต้องรีบตามหาตัวมันให้เจอ เพราะผมมั่นใจว่ามันยังมีชีวิตอยู่ นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดของไอ้ไทม์และไอ้ที รวมถึงที่มาที่ไปของสร้อยเส้นนี้ด้วยขอรับไอ้ที มันคือใครความจริงความสัมพันธ์ระหว่างไอ้ไทม์กับไอ้เตี้ยนั่น ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปมากกว่าพี่กับน้องชายแท้ๆขอรับ เพราะหลังจากไอ้ไทม์เข้ามาทำงานให้กับแม็กโรเบิร์ต ตอนอายุสิบเจ็ดปี ตอนนั้นไอ้ทียังอายุสิบขวบ จะชอบตามเล่นกับไอ้ไทม์มาตั้งแต่เด็ก จึงทำให้สนิทกันเป็นพิเศษ และจากการที่กระหม่อมไปสืบมา ไอ้เตี้ยค่อนข้างจะเสือผู้หญิง มีเที่ยวกลางคืนบ่อยครั้ง ส่วนไอ้ไทม์ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แม้แต่ประวัติการคบหากับใคร ก็ยังไม่เคยคบหาหรือมีความสัมพันธ์กับใครมาก่อนขอรับ พระองค์เปิดอ่านแฟ้มประวัติของไอ้ไทม์ก็จะทราบถึงที่มาทั้งหมด รวมถึงชีวิตการเป็นอยู่ของมันตั้งแต่เกิดด้วยขอรับขอบใจ ออกไปได้แล้ว เราอยากอยู่คนเดียวขอรับหลังจากที่โจเซฟออกไปจากห้อง ผมก็รีบเปิดแฟ้มเล่มหนาที่วางอยู่ตรงหน้าทันที หน้าแรกเป็นรูปของไอ้เตี้ยนั่น มันชื่อที เป็นบอดี้การ์ดมือปืนมือหนึ่งของภรรยาแม็กโรเบิร์ตประวัติการเกิด เป็นลูกชายคนเดียวของอดีตมือขวาคนเก่าของแม็กโรเบิร์ต ซึ่งเสียชีวิตจากการโดนลอบสังหารเมื่อคราโดนลอบวางระเบิดขณะส่งของ ภรรยาแม็กโรเบิร์ต โซเฟียคริสติน่า เลยรับเป็นบุตรบุญธรรม เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กมีความชำนาญด้านการยิงปืนตั้งแต่อายุยังน้อย ผมเปิดผ่านไปเรื่อยๆ ไม่ได้สนใจข้อมูลพวกนี้มากนัก แต่อยากสนใจข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับไอ้ไทม์มากกว่า และเมื่อเปิดมาถึงภาพของไอ้ไทม์ มือผมก็สั่นทันที ประวัติของมันทำให้ผม ถึงกับต้องกำมือของตัวเองไว้แน่นน้ำตาที่คลออยู่ ผมไม่สามารถที่จะกลั้นมันไว้ได้ มันเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เกิด ไม่ทราบข้อมูล หรือประวัติของคนที่เป็นพ่อแม่ เกิดที่ประเทศไทย อาศัยอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า จนอายุได้สิบขวบ ก็มีสองสามีภรรยา รับตัวของมันไปเป็นบุตรบุญธรรม แต่ก็ถูกโจรปล้นฆ่าพ่อแม่บุญธรรมของมัน และจับตัวมันไปเป็นเด็กใช้แรงงาน ที่ชายแดนไทยพม่า ทั้งที่ตอนนั้น มันอายุได้เพียงแค่สิบขวบ มันทำงานใช้แรงงานที่นั่นครบสามปี เมื่ออายุสิบสาม มันก็ถูกส่งตัวไปฝึกที่ค่ายมวยใต้ดิน ถูกซ้อม ถูกตี ถูกฝึกอย่างทารุณ ข้อมูลที่โจเซฟหามา ผมไม่รู้ว่าหามาจากไหน ภาพในแฟ้มที่อยู่เบื้องหน้าผม เป็นภาพของเด็กน้อยนอนราบอยู่กับพื้นแล้วก็มีพวกโตกว่ากระโดดกระทืบ เตะ ต่อย เฆี่ยน ซ้อมทำร้ายร่างเล็กนั่น ผมเปิดหน้าถัดมา ก็เห็นภาพของเด็กน้อยคนเดิม เนื้อตัวมอมแมม ยืนอยู่กลางเด็กผู้ชายวัยรุ่นที่ตัวโตกว่าถึงเจ็ดคน กำลังโดนต่อย โดนรุมกระทืบ แต่เด็กคนนั้นก็อึด ลุกสู้ ไม่ยอมแพ้ ทั้งที่ร่างกายและใบหน้า เต็มไปด้วยเลือด ผมกำมือขบกรามกัดฟันแน่น เปิดแฟ้มดูไปเรื่อยๆก็ยังเห็นภาพของเด็กน้อยคนเดิม ที่ยังถูกทารุณ โดนซ้อมอย่างหนักหน่วงเหมือนเดิม ซ้ำๆอยู่แบบนั้น แต่ในภาพนั้น สายตาแววตามันยังเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลย ไทม์ ไอ้ไทม์ ทำไม ทำไมผมเพิ่งรู้ ไม่สืบให้รู้ก่อนหน้านี้ สายตาที่มันมองผมในวันนั้น วันที่มันหนีผม เป็นแววตาแบบเดียวเหมือนกับในภาพนี้ ผมทำกับมันแบบนั้นได้ยังไง ผมทำได้ยังไง มือผมสั่น ในใจเจ็บร้าวไปหมด พยายามข่มอารมณ์ข้างใน เปิดดูหน้าถัดไปเรื่อยๆมันถูกซ้อมถูกทารุณอย่างป่าเถื่อนผมแทบไม่อยากเชื่อว่า เด็กตัวแค่นี้ สามารถทนรอดมาได้ยังไง ตลอดระยะเวลาสี่ปี ตั้งแต่อายุสิบสามจนอายุสิบเจ็ด มันก็ถูกส่งขึ้นชกมวยคาดเชือกมันขึ้นชกทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบหกครั้ง ไม่เคยแพ้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมถึงกับช็อก เมื่อเปิดดูประวัติคู่ชกมวยของมันแต่ละคน บางคนรุ่นใหญ่ฝีมือดีทั้งนั้น มวยเถื่อนคาดเชือก คนที่แพ้ จะถูกจบชีวิตเมื่อแพ้การชก แต่มันก็รอดมาได้ มันทำได้ยังไง พอเปิดมาถึงหน้าบุคคลที่เป็นคนจับตัวมันมา ผมมือสั่นตัวสั่นไปทั้งตัว เงินพนันที่มันชนะ ในแต่ละครั้งจะตกเป็นของไอ้เคนเฮนรี่ ซึ่งเป็นคนจับตัวไอ้ไทม์ไปลงนรกที่นั่น สัตว์เอ้ย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ